เออ ร้านมุมอร่อยกับข้าวเขาเด็ดนะครับผมบอกไว้ให้นะครับ เออแล้วกุ้งเนี่ยตัวละพันก็มี มึงจะเอาเกรดไหนละกุ้งอ่ะอีสัตว์ฮะ กุ้งตัวละห้าร้อยไม่ได้แพงเลยนะสิครับผมบอกไว้ให้นะ นะจริงไหมสิบสาม อีเหี้ยเนี่ยต้องต้องนอนด่าอีสัตว์เนี่ยอีกระแลงกระแลงเนี่ยต้องนอนด่า เหนื่อยใจกับอีดอกทองตัวนี้ครับ นะ นี่นะคะ สรุปไอ้พวย สรุปมึงแดกกุ้งตัวละ ห้าร้อยหรือว่าสี่ตัวร้อยฮะไอ้พวย เช้ามาไอ้พวยแล้ว เล่นไอ้พวยอีกแล้ว นะ เช้ามาเล่นไอ้พวยอีกแล้ว นะอีบานะครับมีอยู่แค่นี้ ไอ้พวยไอ้ไหลไอ้ขาหมู มีอยู่แค่นี้อีเหี้ยเขาไม่ได้ให้ค่ามึงเลยมึงรู้เปล่า ฮะ อีดอกกระพือเอา เอฟ ซี ครับดันไลค์สักห้าร้อยไลค์นะครับ เออ ดันไลค์สักห้าเลย ยากจะแดกกุ้งอีเหี้ยไม่มีปัญญาแดกที่ตกเปฝรั่งเศสไม่มีแดกครับไม่มีแดก นะอีนี่มีปมเรื่องกุ้งเลยสิครับ มีปัญหาเรื่องกุ้งมีปมเรื่องกุ้ง เชื่อผมดิ คนละมันจังไร นะครับ อะไรนะอียามันเคยกินกุ้งเต้น อีเหี้ยที่แดกแต่วิญญาณกุ้งไม่มีหรอกอีนี่มีปัญญาซื้อแดกจริงๆ ทีบตกเป เออ นะครับ ปัญญาอ่อนนี่ตี แต่อีดำแซะนะถูกทุกเรื่อง อีดำแซะทำอะไรถูกหมด นะอีดำอีบันทองทำอะไรถูกหมด นะครับ YouTube ปล่อยให้คนพวกนี้ใช้สื่อออกมาด่ากันได้อย่างไรไปมึงไปไอไปไอเอ็นเอ็นไปไป มานี่นี่ช่องกูช่องกู เวลามันด่าพวกกูมึงไม่เข้าไปดูเลยอีสัตว์มึงเข้ามาทำไมเนี่ยมึงเข้ามาพิธีปะเนี่ย ฮะไปไปลงหลุมไปซะเสือกถูกเรื่อง เอฟ ซี ครับดันไลค์ห้าร้อยไลค์แม่ ใครเข้ามากดไลค์ผมหน่อย กูไปด่าไปหัวพ่อมึงเหรอ ฮะ คนดีๆแบบอีบานี้ต้องชมเหรอ ฮะ คนดีๆแบบอีบานี่ต้องชมเหรอ ฮะ ถามหน่อยดิ คนดีๆอย่างอีบานี่ต้องชมมันเหรอ คนอย่างอีดำแซะต้องชมมันเหรอ ฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้โห เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวผมกลับถึงบ้านก่อนผมเขียนนิทานเรื่องลูกอมแล้วก็เรื่องไอ้คนขี่มอไซค์แล้วก็ โอ้โหมัน เรื่องไอ้ช่างซอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถึงบ้านก่อนเดี๋ยวถึงบ้านก่อน เอฟ ซี พี่เล็กสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวถึงบ้านก่อนนะถึงบ้านก่อนนิทานเรื่องนี้โคตรมันเลยแม่แม่อุ้ยนะครับปฏิปต่อเรื่องมาโอ้โห เรียบเรียงทำนองโดย นะเรียบเรียงทำนองโดยนะครับนะ อาจารย์ที นิทานเรื่องนี้โคตรมันเลยสิครับปฏิปต่อนะครับนะอืม แล้วก็ยังผมยังมีนิทานเรื่องขึ้นเขาอีกโอ้โห เอฟ ซี ความลับไม่มีในโลก มันเข้ามากันเยอะก็เดี๋ยวเดี๋ยวถึงบ้านก่อนเดี๋ยว วันนี้พาลูกมาเที่ยวเนี่ย กูพาลูกกูแดกข้าวมือละห้าพันเนี่ย กูต้องนั่งขายของอยู่ประมาณสี่ห้าประมาณครึ่งครึ่งเดือน เนี่ยมึงเห็นไหมยานชีวิตมึงเคยมึงเคยพาลูกพาเมียมึงไปเที่ยวบ้างไหม มึงเคยพาครอบครัวไปเที่ยวไหม ฮะ เออ กูพาลูกพาเมียพาครอบครัวกูมาเที่ยวเนี่ยแดกมือมือก็ต้องมีห้าพัน อยู่ริมทะเล ฮะ พัทยานะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยว อาหงอาหารเนี่ยมันแพงอยู่แล้วเราต้องทำใจ อีเหี้ยมึงให้แดกกุ้งสี่โลร้อยที่ไหนมีวะสี่โลร้อยกูถามหน่อยดิ ฮะ อีเวนทีบตกเป อะไรนะอยากฟังนิทานเรื่องใต้สะพานเดี๋ยวจัดให้ เอฟ ซี ครับมันมีนิทานเรื่องกระท่อมน้อยคอยรักด้วยนะ มันมีนิทานเรื่องกระท่อมน้อยคอยรักสลัมกึ้มกึ้มกึ้มกันด้วยใครอยากฟัง โอ้โหนิทานผมนะ จรี นิทานเรื่องนี้มันว่ะ กระท่อมน้อยกับใต้สะพานเนี่ยผมไปเขียนก่อน อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สามเนี่ยผมไปนั่งเขียนนั่งนิทานก่อน มันมีนิทานกระท่อมน้อยคอยรักใต้สวนยาง นะครับ เออมันมีนิทานเรื่อง ใต้สะพานด้วยนะพี่นุ้ย อีนี่มั่ว ใช่ปะ อีดำแซะเนี่ยมันสัมซ่อน ในนิทานเรื่องนี้ นะครับมันสัมซ่อนในนิทานเรื่องนี้ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ติดตามชมนะ ห้ามกระพริบสายตาเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนพี่น้องบางปะโอนค่ะ พอดีวันนี้ กุ้งฝอยยังซื้อไม่ได้เลยสี่โลร้อยใช่ครับ ยานมันได้กินขนมปัง แดกขนมปังทุกวันอีกที่บ้านเนี่ยขนมปังขึ้นลาขนมปังตกเกตฝรั่งเศสฝรั่งเศสมันจะมีขนมปังตกเกต สี่โลร้อยกุ้งฝอยยังไม่ได้เลยพี่ เยี่ยนี่มีปมเรื่องกุ้ง เนี่ยสมควรแล้วรถด่าทุกวันสมควรแล้วแหละให้รถมาด่าอืม เออสมควรแล้วให้รถมาด่า เพราะอีนี่มันชอบบิด นะครับหน้าตามันก็แร่งนะ อียาเนี่ย เห็นหน้าพวกมันอยู่ในคลิปอยากกระโดดถีบอะคลิปพี่ใหม่เอาอ่านอ่าน เดี๋ยวผมจะจุดธูป นะ เอฟ ซี ฟังนะ เดี๋ยวผมจะจุดธูป เอากุ้งฝากไปให้ยานกิน นะ เดี๋ยวผมจะจุดธูป ให้ยานกินกุ้งผ่านธูป นะ เออ ส่วนอีดำแซะเนี่ยนะ ทุกคนใจเย็นๆนะ เดี๋ยวผมจัดให้เต็มคาราเบลแม่แม่กดไลค์ค่อยแน่ นะ เช้ามาหาแดกกับไอไหลและนะ เอฟ ซี เชื่อไหมใครดูนะถ้ายายสอคอมาพัทยานะตายพี่น้องอุ้ย จริงๆ ถ้ายายสอคอมาพัทยานะมึงอุ้ยอกอีแป้นจะแตกคอยดูสิ เชื่อผมดิ อีนี่ดิ้นตายเลยอีชาอีดำแซะนะใครดูอีดำแซะนะ นะอีดำแซะรู้ว่าแม่ตัวเองจะมาพัทยานะโอ้โหใครดูนะ ตาร้อนได้เลยโอ๊ตโอ๊ตตาร้อน นะ เพราะฉะนั้นนี่ซีครับ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า คนกระแลงกระแลงอย่างพวกนี้เราต้องด่ากระแลงเราอย่าไปใช้ เราอย่าไปใช้คำพูดอ้อมๆโลกตรงๆเลยคนนครผม บ้านผมเขาเรียกว่ากระแลงแล้วก็สิบเอ็ดรอดอคือแรด ดัดจริตนี่อย่าไปแบบใช้คำพูดให้ดูดีในโซเชียลสร้างภาพว่าดูดีนี่นั่น ตอแหลนั้นครับ ตอแหล ไอ้พวก YouTube ที่พูดจาแบบ โอ๊ยทำไมพูดจาหยาบคายพวกมึงน่ะกระแดะ เข้าใจปะไอ้พวกกระแดะคือแบบไม่กล้าพูดตรงๆนี่กระแลงคือกระแลงแรดก็คือแรดต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่ไปอ้อมโลกกันสิบเอ็ดรอดอบ้างอะไรบ้างแรดก็